ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนพบกันอีกแล้วนะคะกับ ReviewbyJeep นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะจิ๊บก็จะมารีวิวการสั่งกำไล Hermes จากทางเว็บไซต์ออนไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะจิ๊บก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าวิธีการสั่งจากเว็บไซต์มีอย่างไรบ้าง และหลังจากนั้นรอรับสินค้ากี่วัน ซึ่งครั้งนี้นะคะจิ๊บก็ได้กดไป 2 กล่องเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะคะ ว่าข้างในกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เรามาแกะแล้วก็ชมพร้อมกับเพื่อนๆในคลิปนี้เลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นกล่องพัสดุของ Hermes ที่ส่งมาให้เรานั่นเองค่ะ ซึ่งกล่องนี้นะคะ ตอนที่จิ๊บได้รับเนี่ย Hermes เขาจะส่งผ่านขนส่งของ DHL แต่ว่าจะมีเป็นถุงพัสดุซีลด้านนอกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของกล่องนะคะ เขาก็จะมีซีลแบบนี้ไว้อยู่ค่ะ เราสามารถแกะได้ครั้งเดียว ซึ่งแบบนี้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนตัวจิ๊บคิดว่าการติดซีลแบบนี้นะคะ จะสำหรับป้องกันมิจฉาชีพ หรือว่าถ้าขนส่งจะมาแอบแกะสินค้าของเราเนี่ย เราก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ จิ๊บจะมา unbox ให้กับทุกคนดูก่อนเลย แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จิ๊บก็จะมารีวิวการกดสั่งผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นั่นเองค่ะ กดสั่งยังไงกี่วันถึงได้ของ เดี๋ยวจิ๊บจะมาตอบคำถามสำหรับใครที่อยากรู้กันเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยทุกคน นี่ค่ะ เวลาฉีกนะคะ ก็สามารถฉีกแบบนี้ได้เลย ซีลเขาก็จะค่อนข้างเหนียวอยู่นะคะ ซึ่งพอแกะออกมาแล้วนะคะ ซีลตัวนี้เนี่ยเขาก็จะหลุดออกมาด้วย เป็นสัญลักษณ์ว่าพัสดุเนี่ยถูกแกะออกนะคะ เราสามารถเช็คได้นะคะ หากขนส่งแอบแกะอย่างไรยังไงก็จะต้องมีรอยขาดแน่นอนค่ะ ซึ่งกล่องของ Hermes นะคะ เวลาเปิดก็จะเปิดแบบนี้เลยค่ะหรูหราไฮโซมากเลยค่ะ ลาย Hermes ที่ฝากล่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นกระดาษห่อมาอีกทีนะคะสำหรับใครเนี่ยที่กลัวว่าจะมีแตกกระแทกไหมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนี่ค่ะก็จะแกะสติกเกอร์ออกมาแบบนี้เลยนะคะ เปิดออกมาด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ วิธีการแพ็คของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนหมดห่วงเรื่องของแตกเรื่องของกระแทกได้เลย เพราะว่าเขามีสายรัดตรงนี้มาให้ค่ะ เป็นสายรัดยางยืดนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ safe ทั้งสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ด้านในกล่องเลยค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นกล่อง Hermes นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นกล่องกำไลที่จิ๊บสั่งมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นถุงของ Hermes นั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่จิ๊บรู้สึกแอบขัดใจนิดนึงนะคะ นั่นก็คือขนาดของถุงค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อกำไลในช็อปเราจะได้เป็นถุงใหญ่กว่านี้ แต่พอสั่งออนไลน์มาที่บ้านเราจะได้ถุงเล็กแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายในกล่องนะคะ ก็จะเป็นการ์ดนั่นเองค่ะ เวลาเราสั่งผ่านออนไลน์นะคะ เราสามารถโน้ตบอกเขาได้นะคะ ว่าเราต้องการเป็น gift card นะคะ เหมือนแบบเป็นการ์ดเขียนคำอวยพรของ Hermes ต่างๆนะคะ น่ารักมากเลย ก็สรุปโดยรวมนะคะ ทั้งหมดในกล่องที่ได้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันค่ะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลย ส่วนกำไล Hermes นะคะ ด้านหลังกล่องเขาก็จะมีเป็นบาร์โค้ดแล้วก็จะเป็นรหัสของสินค้านั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปแกะพร้อมๆกันเลยนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะทุกคนไม่เคยสั่งจากออนไลน์เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับตอนที่เราเนี่ยไปซื้อที่ช็อปเลยค่ะ เวลาเปิดออกมานะคะแทนแทนแทนก็จะเป็นถุง Hermes อยู่ข้างในนะคะ พอเราเปิดมาก็จะเป็นตัวกำไลนั่นเองค่ะทุกคน น่ารักมากทุกคน ตอนนี้คือแบบ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว นี่ค่ะก็จะเป็นสีดำอะไหล่ rose gold นั่นเอง ซึ่งส่วนตัวจี๊บนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไหล่ rose gold อยู่แล้ว เพราะว่าเหมาะกับลุคการแต่งตัวของจี๊บนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะสำหรับใครที่อยากจะแต่งตัวลุค cool ๆเท่ๆนะคะ ก็แนะนำเป็นสีดำเลยค่ะ ส่วนสีของอะไหล่ของ Hermes นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด 3 สีค่ะ สีทอง สีเงิน แล้วก็สี rose gold นั่นเองค่ะสำหรับใครที่ชอบอะไหล่สีไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะอ้อบอกก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ เดินเข้าช็อปไม่มีของนะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างที่จะฮิตมากๆเลย ส่วนกำไลที่ได้มาจากกล่อง Hermes จะมีป้ายแบบนี้ติดอยู่นะคะจิ๊บคิดว่าน่าจะการคนแกะนะคะ เพราะว่าหากมีสติกเกอร์ตัวนี้อยู่เนี่ย เราก็จะไม่สามารถใส่กำไลได้นั่นเองค่ะ ส่วนเวลาใส่กำไลนะคะ เราก็จะต้องหมุนตัว H ให้เฉียงๆค่ะ จากนั้นก็ง้างกำไลออกมา แล้วเราก็ถึงจะใส่ได้ค่ะ ดังนั้นการมีสติกเกอร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะรับประกันได้แน่นอนค่ะ ว่าเป็นของใหม่จากช็อปเลย แต่หากใครเนี่ยที่ซื้อจากช็อปนะคะ เขาก็อาจจะไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยก็เข้าไปลอง SA เขาก็จะแกะให้เราที่ช็อปตอนนั้นเลย จึงจำเป็นที่จะต้องแกะสติกเกอร์ตัวนี้ออกนั่นเองค่ะ เวลาเราเก็บนะคะ เราก็สามารถเก็บใส่ถุงผ้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน สามารถพกพาน้องไปไหนด้วยถุงผ้า Hermes ได้เลยค่ะ ป้องกันไม่ให้น้องเป็นรอยแล้วก็ป้องกันการกระแทกด้วยค่ะ และต่อมานะคะก็จะเป็นอีกกล่องนึง เดี๋ยวเราจะไปดูอีกกล่องนึงดีกว่าค่ะ ว่าจะเป็นสีอะไร ซึ่งกล่องนี้นะคะจิ๊บก็ขออนุญาตแกะเช็คก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเปิดมานะคะ ก็จะ feel เดียวกันเลยค่ะ เปิดมาก็จะมีเป็นลาย Hermes อยู่ที่ฝากล่อง แล้วก็จะมีเป็นกระดาษและสติกเกอร์ห่อเอาไว้ค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะมีเป็นสายคาดเอาไว้นะคะ กันไม่ให้ของด้านในเนี่ยเขยื้อนไปมานะคะ แล้วก็จะมีเป็นถุง Hermes นะคะ แล้วก็จะมีเป็นกล่องกำไลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กันเลยนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นสีอะไร นี่ค่ะ พอแกะออกมาแล้วนะคะ ตัวกล่องเขาก็จะเหมือนกันเลยนะคะ พอเปิดออกมาแทนแทนแทนนี่ค่ะ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นถุงผ้าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านในถุงผ้านะคะ ก็จะมีน้องกำไลซ่อนอยู่นั่นเอง ซึ่งจิ๊บเนี่ยได้แกะสติกเกอร์ที่มัดไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะมารีวิวการใส่น้องให้ดูกันดีกว่าค่ะ ว่าตอนใส่เนี่ยจะยากง่ายขนาดไหนค่ะ ซึ่งวงนี้ที่จิ๊บได้มาก็จะเป็นสีขาวอะไหล่สี rose gold นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นคนที่ชอบอะไหล่สี rose gold เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาใส่แล้วเข้ากับลุคการแต่งตัวของตัวเองมากที่สุดค่ะ ซึ่งกำไลวงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยซีลยังไม่ได้แกะออกจิ๊บยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ ซึ่งเวลาใส่กำไลตัวนี้นะคะ เราจะต้องกดทั้งสองข้างเข้าหากันค่ะทุกคน แล้วเราก็จะต้องหมุนกำไลตัว H นะคะ ให้เฉียงๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ถึงจะสามารถง้างกำไลออกมาได้นะคะ จากนั้นก็ปล่อยแล้วก็สามารถง้างออกมาได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะง่ายสุดๆไปเลย เวลาใส่นะคะเราก็สามารถใส่เองคนเดียวได้นะคะ แต่อาจจะต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยอาจจะตกได้ค่ะ จากนั้นนะคะพอใส่แล้วให้เราบีบทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยดันตัว H กลับเข้าไปนั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็จะใส่ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สีนี้น่ารักมากๆเลยค่ะจิ๊บคิดว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีที่เหมาะกับการเริ่มต้นสำหรับผู้หญิงหลายๆ คนที่กำลังตัดสินใจซื้อกำไล Hermes อยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งไซส์ที่จิ๊บใส่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ PM นั่นเองค่ะ เป็นข้อมือประมาณ 16-17 เซนนะคะ แต่ว่าข้อมือจิ๊บเนี่ยขนาด 15 เซนก็สามารถใส่ได้พอดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอีกไซส์หนึ่งนั่นก็คือไซส์ GM นั่นเองค่ะ ซึ่ง GM นะคะเขาก็จะเหมาะกับข้อมือที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ แต่โดยไซส์มาตรฐานทั่วไป หากเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีข้อมือได้มาตรฐานก็จะใช้เป็นไซส์ PM ตัวนี้ค่ะ กำไล Hermes จิ๊บคิดว่ามันสามารถใส่ได้กับทุกลุคทุกสไตล์ของเราเลยค่ะ เราจะใส่เป็นวงเดียวหรือว่าจะใส่เป็น 2-3 วงก็ได้นะคะ จิ๊บเห็นบางคนเนี่ยใส่คู่กับนาฬิกา Hermes หรือกำไล Hermes อีกวงหนึ่งก็น่ารักค่ะ หากเราอยากจะถอดกำไลนะคะ ก็ให้ใช้มือเนี่ยดันเข้าหากันทั้งสองข้างแบบนี้เลยค่ะ เราใช้นิ้วชี้นะคะ ดันตัว H เหมือนเดิม ให้เฉียงๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ง้างถอดได้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะง่ายและสะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ รีวิว Unbox ของเราจบแล้วนะคะ เดี๋ยวจิ๊บจะมาพูดถึงเรื่องการสั่งสินค้าออนไลน์กับทางเว็บไซต์ของ Hermes นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยจิ๊บไม่เคยรู้เลยนะคะว่า Hermes เนี่ยเขาสามารถกดสั่งทางออนไลน์ได้ด้วย ก่อนหน้านี้นะคะจิ๊บเนี่ยอยากจะได้กำไล Hermes มาสักวงนึง เพราะว่าอยากจะใส่แล้วเนี่ยดูน่ารักเก๋ๆ มีความเป็นแบบตัว H อยู่บนมือนะคะ ก็เลยเดินเข้าช็อปไปเลยค่ะ พอได้คิวเข้าช็อปนะคะ ก็ถาม SA ว่าอยากจะได้กำไล Hermes มีไหมคะ ซึ่ง SA นะคะก็แอบใจร้ายนิดนึงบอกว่าของหมดเกลี้ยงทุกสาขาเลยค่ะทุกคน และจิ๊บเนี่ยก็ได้มารู้ว่าเราสามารถสั่งสินค้า Hermes ผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยค่ะ จิ๊บก็เลยลองมาเข้าเว็บ Hermes ดูนะคะ ซึ่งตอนแรกนะคะ พอเราคลิกเข้าเว็บไซต์เข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นหน้าแรกแบบนี้เลย ให้เราเนี่ยกดปุ่มบนซ้ายมือที่เป็นรูปขีด 3 ขีดนั่นเองค่ะ ตรงนั้นเขาก็จะเป็นรายการสินค้านะคะ พอเรากดรูปปุ่ม 3 ขีดแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นรายการหมวดหมู่ จากนั้นนะคะ หากเราต้องการดู accessory หรือว่าสินค้าใด ก็สามารถกดไปที่หมวดหมู่นั้นได้เลยค่ะ อย่างจิ๊บนะคะ อยากจะซื้อกำไล Hermes จิ๊บก็จะเลือกเป็น Women แล้วก็เลือก Fashion and Jewelry ค่ะ พอกด Fashion Jewelry แล้วมันก็จะขึ้นมาอีกค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการที่จะดูเป็นต้มหูกำไลหรือว่าสร้อยคอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปดูที่กำไลได้เลยค่ะ แต่บอกก่อนเลยนะคะ ว่าใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อกำไล Hermes รูปตัว H ตอนนี้หายากมากๆเลยค่ะ ซึ่งจิ๊บแนะนำนะคะว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากได้กำไลตัว H หรือว่าเป็น Earring อาจจะต้องเข้ามา refresh หน้า Hermes บ่อยๆ ค่ะ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เขาก็จะมา up stock ให้กับเราค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็จะขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะทุกคน จิ๊บเคยกดเข้าไปมีสี seasonal ด้วยค่ะ แต่มันก็หมดไปต่อหน้าต่อตาจิ๊บเลยแอบเสียใจเบาๆนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ยังได้สีขาวกับสีดำ rose gold มา เอาเป็นว่าถ้าหากใครเนี่ยชอบสีไหนก็เล็งไว้เลยนะคะ เวลาที่ทาง Hermes เขาเติมสต็อกเมื่อไหร่ เราจะได้กดทันค่ะ หากมีกำไลตัว H เด้งขึ้นมาแล้วแล้วก็เราสามารถกดเข้าไปในสินค้าได้เลยค่ะ และเลือกไซส์เป็นไซส์ PM จากนั้นให้เราคลิกปุ่ม Add to Cart หรือว่าเพิ่มเข้าไปในรถเข็นได้เลยค่ะ พอเรากดปุ่มเลือกสินค้าเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดมุมบนซ้ายได้เลยค่ะ ที่เป็นรูปถุงช้อปปิ้ง พอกดเข้าไปก็จะมีรายการสินค้าที่เราเลือกไว้ค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะได้ gift card แบบจิ๊บด้วย ก็สามารถกดด้านล่างได้เลยตรงคำว่า gifting ค่ะ จากนั้นนะคะหากเราติ๊กเสร็จแล้วก็สามารถเลื่อนลงมา กดปุ่ม Check Out ได้เลยค่ะ หลังจากกดปุ่ม Check Out แล้วเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทร อีเมล แล้วก็รหัสยืนยันค่ะอ้อจิ๊บแนะนำไว้เลยนะคะ หากใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีกับ Hermes แนะนำว่าให้สมัครไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเราจะได้กดสินค้าได้ทันนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะพอเรากรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเด้งหน้าชำระเงินนั่นเองค่ะ เราสามารถตัดบัตรแล้วก็กรอกข้อมูลบัตรเครดิตของเราได้เลยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเราสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วก็จะมีอีเมล Hermes ส่งแจ้งเตือนมาที่อีเมลเรานั่นเองค่ะ และหากทาง Hermes จัดส่งออกมาแล้วเขาก็จะส่งอีเมลบอกเราทั้งเลข tracking และสถานะอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปรีวิวคลิปนี้จิ๊บหวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตัดสินใจอยู่ ว่าอยากจะซื้อสินค้า Hermes ผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ เพื่อนๆจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจิ๊บจะมารีวิวกำไล Hermes ไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ให้ดูกันค่ะ ว่าไซส์ไหนเนี่ยที่จะเหมาะกับเรามากกว่ากัน หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะคะสำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย